สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Nairobi National Park
Only park in the world. Okay,
เราเลือกรอบเช้ากันนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าจะได้เจอสัตว์เยอะ เราพลาดแอมโบรซลีไม่ได้เจอ
มันเปียกด้วยมั้ง
lion กัน
เก็บตัวที่ไหนกันหมดอ่ะ
หน้าหนาวขี้เกียจ แอมโบรซลีเจอ5ตัว ใน Nairobi National Park เป็นฝูงเลยอ่ะ And ostrich
Yeah. Good position.
Zoo.
Good position. Right there.
Hello baby.
Hello. So cute. Oh no, don't make a noise, don't make a noise.
ได้ยินเสียงดังไปแหละ
เออ
ฝั่งนี้มีใกล้มากเลย
อืม มันมองเธอ
Yeah, so we normally say they are the tallest animals we have, yeah? How do you differentiate? Jokingly say they are wearing white socks. You can also see a bird at the back. And it's that bird?
Hello
Posing very well for the picture.
มาแล้ว
Yeah. Posing very well for the picture. <laughs> Yeah.
That camera works. Huh?
ยังไม่เจอสัตว์อื่นกันเลย วันนี้ไม่รู้จะโชคดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจอแค่ยีราฟ กระจอกเทศยังไม่เจอฮิปโป เจอแรด เจอเสือ เจอสิงโตเลย ก็ไฮยีน่า อันนี้ก็จะเป็นตัวแอนเทลอปนะครับ ตรงนู้นจะเป็นแรดนะครับ มีตัวสองตัว It's too far. เหยื่อของสิงโตเยอะไหม เหยื่อของสิงโตก็ไม่ได้เยอะ ตามประชากรที่เราอ่านมา มันถึงออกไปกินหมาไง เข้าใจปะ
ไม่แต่ทำไมมันไม่ move ไปที่อื่น ถ้าเหยื่อมันไม่มี
คือ ถ้าเหยื่อยืนนิ่งๆ แสดงว่าเหยื่อปลอดภัยจากนักล่าถูกไหม เออ แต่นี่ <laughs> ทีนี้นักล่าอยู่ไหน <laughs> ออกไปกินหมา ตอนนี้เหมือนเราเจออะไรบางอย่างนะครับกำลังไปเลย เราเจอสิงโตนะครับ
อยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
Out. Coming out.
Mm-hmm. Oh Lord.
Finally.
โอ้ thank you, thank you.
Is that a he or she?
That's a sheep.
Oh, she.
ไม่มีอะไรกินเหรอ
She looks busy. She looks
เนี่ยกิน
Maybe it's because she's just got here. Oh, Mo got a good close up.
Look at that old guy over there with his camera.
จริง
That old guy with his
It's out now, you can see it, yeah? Just stand on the seat. No problem.
You can also come.
He looking at me. He likes you.
Ah,
Well, she likes you. She do?
maybe posting to the picture.
She do. I got it.
ชัดแล้ว ฮัลโหลโอ้ยชัดมากไกลมาก
Yeah?
ว้าว What kind of
Black rhino.
they have white and black.
Taken.
Need to order, don't get right now. อันนี้เป็นแรดขาวใช่ไหมแรดขาวเขาบอกอันนี้คือแรดขาวนะครับแรดขาวถ้าแรดขาวอ่ะปากมันจะแดง
And these ones are grazers.
แรดดำปากมันจะ
So these ones,
เฮ้ย baby
you want to come here?
ฮิกเขาก็จะมีมาให้พักเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ เราจะมาเข้าห้องน้ำกลางอุทยานซึ่งตรงนี้ก็ปลอดภัยนะครับไม่มีเสือไม่มีสิงโตเป็นการเยี่ยวกลางอุทยานแห่งชาติเป็นไงบ้างได้เจอครบหรือยัง Five Big Five ครบแล้ว
เจอครบแล้วดีใจ
อันจริงๆ ที่นี่ก็จะสัตว์เห็นง่ายกว่านะเนื่องจากอาณาเขตมันเล็กกว่า
ใช่ ใช่
โอเคมันอาจจะไม่เท่ากับเซเรนกิติหรือว่าของมาไซมาล่า
มันอาจจะไม่ได้แบบว่า สัตว์เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะ
แต่ว่าก็โอเคคุณก็ได้เห็น
ก็ดูครบดูได้ครบ
คือ ก็ไม่การันตีว่าคุณจะเจอครบหรือว่าเจอไม่เจอเนาะแต่ดวงแต่เราก็เจอสิงโต
ใช่แล้วแต่ดวง เจอแรด
แล้วก็เจอแรด
ก็ยีราฟเต็มไปเลยยีราฟ
เฮ้ย Buffalo
อ๋อ buffalo
ตัวใหญ่มากเลยอะ เนาะ พอๆกับแรดเลย
Another one is there. After their fight. Rhinos as well.
เราเจอควายป่ากันนะครับ ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าแรดเลยอะ เรามาเจอ ยีราฟกันนะเอ้ยไม่ใช่ดีเรามาเจอซีบรากันม้าลาย
เธอไปดูเมืองทองธานีก็มี เต็มไปหมด
กูงงคนไทยจังเลยแม่งเอาม้าลายไปบนไอ้ห่าเอ้ย
แต่สวยนะ
ไม่สวย
อืม บอกว่าจะไม่เจอแล้วมา แต่ว่าตรงนี้ safe เธอเห็นไหมตรงนั้นมันมีกวาง
ใช่ไง
ซ่อนตัวซ่อนตัว อาย
ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่ง น้ำนะครับ ซึ่งจะมีฮิปโปอยู่แต่ว่าฮิปโปอยู่ในน้ำหมดเลย ไม่เป็นไร
นี่ไงเธอลุกขึ้นมาแล้ว
ถ่ายดิ
มันไกลอ่ะ
You can zoom it
Oh, you seeing that?
แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราเห็นฮิปโปที่แอมโบรเซอรี่แล้ว ที่นี่ก็เซิร์ฟ
มันไกลอะมองไม่ค่อยเห็น
What kind of crocodile?
Because lion is something like that, not moving.
What type of this crocodiles
There's a Nile crocodile.
are now? Okay. จระเข้แม่น้ำไนล์
We gonna smack it down.
เรามาเจอจระเข้แม่น้ำไนล์หนึ่งตัวถ้วน
สิงโตมากินม้าลาย
กิน เอาจริงๆนะครับ
อุ้ย
ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาไป แอมพวกมาไซมาล่าอะไรพวกนี้เนาะ Nairobi National Park ก็ตอบโจทย์ ก็ครบนะ ขาดแค่ leopard
ใช่
leopard ก็คือไปที่แบบมันหายาก แล้วก็ช้างแค่นั้นเอง แอมโบรซลี่จะเป็นแหล่งของช้างโดยเฉพาะ แต่ว่าแค่ที่เนี่ยไม่มีช้าง
Ona wĩ maĩ
มัดซอส มัดซอสมัดซอส
Oh,
เขาข้างบ้านเรานี่เลย
It's a vervet monkey.
ว้าว
Always.
Let's go.
The bay. You can see it.
อิชี่ เธอก็ชวนเธอเสียเงินนะ เธอก็ชวนเธอเสียเงินนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปของ Nairobi Safari Park ก็ สนุกนะคุ้มนะ แล้วก็ไม่ใหญ่มากแล้วก็สัตว์เยอะด้วย ถ้าใครสนใจมาที่ไนโรบีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยว วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะกลับไปไทยกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวทริป จะหาทริปใหม่ๆ ประเทศใหม่ๆ มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม
นี่